พัดข้าวดอ หัวใจให้รอฟังข่าว คิดฮอดผู้สาว ที่เคยเว้ากันปีก่อน ว่าสิคืนหน้า ทุกคราเมื่อยามปลาข่อน แต่พอเจ้าจร ปลาข่อนบ่เห็น คำแพง สวัสดียามเช้าครับพี่น้องโอ้บรรยากาศยามเช้าครับ เช้าแล้วเช้าแล้วอากาศเริ่มเย็นๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่หนาว อ่าบรรยากาศเดือนกำลังสิตกแล้วพี่น้อง เดือนกำลังสิตกมื้อนี้น่าจะแม่น แรมสองหรือสามค่ำบ่ แม่นบ่พี่น้อง สามสี่ห้าค่ำนี่ละ <laughs> อ้ายอยากขอกล่าวกลำควรความจำจักหน่อยฝากผู้สาวส่ำน้อยผู้หายจ้อยตั้งแต่นาน ตั้งแต่คราวอยู่บ้าน เว้าคำหวานกับอ้ายบ่าวยามหัวลมพัดเจ้ากลางห้วงข่าวกองสลอน น้ำแก่หน้าปลาข่อนปลาซิวซ่อนดินดองดองเอาสวิงคอยซ่อน มาหมกพร้อมอีตูนา จำหมกปลาสัญญาน้องว่าเฮาสองสิมันแก่น หากเป็นแฟนก็ไว้ เมื่อใดพร้อมจังแต่งกัน พอหลังจากมื้อนั้น เฮากะห่างนอกกันไป เหลือแต่สัญญาใจที่แส่ในหัวใจ ซื่อ บัดหลายเดือนหลายมือฟังเขาลือน้องเป็นต่างสังคมเมืองเดือนร้าง ใจคนตั้งก็เปลี่ยนตาม เสริมความงามตามแฟชั่น ตาหวานหวานแอวกิ้วกิ้ว จมูกเสริมเติมแต่งคิ้วมือสิบนิ้วเจ้าใส่แหวน นางเคียงเสียยิ้มแป้น ในเก๋งแวนติดฟิล์มดำ เลยบ่ลืมแสนคำ <coughs> เจ้าบ่จำเบิดคุณค่า เขาพาเที่ยวคาราโอเกะ ลืมเถียงนาเซที่เฮาเคยเว้าวอน ลมหนาวมาน้ำคลอดหน้าปลาข่อน ลืมแสงนีออนบ่ห้ำฮ้อนฮักเฮา อ้ายนั่งเหงาบนคันแทนาเกี่ยว มองเห็นปลาซิวดิ้นเดวเดวแดดเผา ดังสัญญาอ้ายโดนขากับความเหงา พอถูกผู้สาวแฟนเก่าเพิ่นตัดรอน วอนสายลมทวงสัญญาปลาข่อน เปียแสงนีออนฝ้าวกลับคอนเด้อนางเปื่อแสงนีออนฝ้าวกลับคอนเด้อนาง อ่าฝ้าวกลับคอนเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าลืมให้ลืมหน้าก็ได้ สัญญาปลาค่อน <laughs> สวัสดียามเช้าทุกคนเด้อครับเด้อโอ้ดอกคูณกำลังบาน ดอก เลี้ยงอารามเก็บ ภาพสวยๆยามเช้ามาฝากครับ อ่ะดอกคูณกับแสงจันทร์โอ้งามครับ สวยสวยสวย บรรยากาศยามเช้า ขอให้ทุกท่านมี ความสุขในการทำงานในวันหยุดนะครับวันหยุด ชดเชยวันอะไรนะวันรัฐธรรมนูญวันนี้ วันที่สิบสอง แต่รัฐธรรมนูญจริงๆของวันที่สิบนะ ผ่านไปแล้ววันเสาร์ แต่วันจันทร์ก็ต้องมาหยุดชดเชยให้หนึ่งวันเนาะ เต้ยดอกคูณพี่น้อง ดอกคูณดอกย่อ ทอดบานเฮาเนาะ เออขอบคุณครับ